ครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพ่อค้าขายร้านลุงกองเนาะร้านลุงกองลาบก้อย
ครับ ครับผม
สถานที่ตั้งอยู่ไสเนาะนี่
อำเภอบ้านใหม่ครับ
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
ครับผม
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะร้านขายลาบก้อยพอดีเห็นเว้าเรื่องตัวเลขเนาะครับเห็นเว้าเรื่องตัวเลขว่าพ่อเพิ่งเสียไปบ่ครับ
ครับผมเพิ่งเสียชื่อร้านชื่อพอ
ร้านนี้เป็นร้าน
โอ้
ซื้อพอ
ครับ
ซื้อพอ
ลุงกองลาบก้อยนี่เนาะ
ลุงกองลาบก้อย
ครับแต่ก่อนเราขายเองนี่เราก็บ่แข็งแรงผมก็เลยมาขายแทน
โอ้ โอ้มาขายแทน
ครับผม
เขาก็ได้ซิมฝีมือแล้ว
สิมฝีมือแล้วแซ่บอยู่
แซ่บนะครับผมลาบก้อยพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อนะครับร้านลุงกอง
อยู่ กม.0
กมศูนย์บ้านใหม่ชัยพจน์
หรือว่าบ้านใหม่ชัยพจน์นั่นแหละ
ครับ
ครับ
อยู่ริมถนนใหญ่เลย
ตรงข้ามป้อมตำรวจครับ
ตรงข้ามป้อมตำรวจบ้านใหม่ชัยพจน์เนาะ
อืม ครับ
ครับ
ถ้าอยากมาอุดหนุนก็เชิญได้ครับเด้อโอ้แซ่บบังหันลาบก้อยย่างแซ่บเลยต้มขม
ไม่
เปื่อยดี
<laughs> ต้มขมเลยดีอันนี้เป็นลูกชายลุงกองเนาะ
ครับผม
อัน
เลี้ยงหอดจานมั้งหั่น
บังหันได้ยินว่าพ่อเพิ่งเสียไปแม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้เราเห็นเว้าเรื่องเลขว่าอีหยังก็ถือ50เบิดบ้านอีหยังกันแหม
ถือเบิดบ้านครับ50นี่
ก็
บ่ถือแต่หลักจวนครับ
<laughs> เลยว่าขออนุญาตถ่ายทำ
อีหยังหลักจวนน่ะอีหยังหลักจวน
ลักจวนมันหยัง
หลักจวนคือหยัง
เชียงหัวบ้านนะครับ
แข่งหัวบ้านโอ้เอาก็เลยมาขออนุญาตถ่ายทำเนาะเ
เชียงหัวบ้าน
ครับ
พื่อมีตัวเลขแนวทางในงวดต่อไปนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นถือตัวใดครับเพิ่นได้ตัวใด
อันนี้เราบ่ได้เข้าฝันพี่น้องเจ้าของหรือว่าพ่อกับแม่ดอก
โอ
แต่ว่าเราไปเข้าฝันเจ้ามือเลขเลย
้ โอ้ไปเข้าฝันเจ้ามือ
ครับผม
เอา
ว้าย
เจ้ามือเลขเลยมาบอกมาหาผมอยู่บ้านวังน้ำบก
โอ้
เนี่ย
มาหาแม่มาหาพี่น้องอยู่บ้านคือคุ้มกันเบิดตอนนั้นคือหลังเผาศพแล้วใหม่ๆ
โอ้ครับ
เราไปเข้าฝันเจ้ามือเราบอกว่า ไปบอกแม่สูแน่ไปใส่หนี้ธ.ก.ส.ให้แน่ว่ามีเงินอยู่ในบัญชีนั่น550ให้ไปใส่หนี้ให้นะครับ
คือพ่อนี่หลังจากเสียไปแล้ว
ครับ
เพิ่นไปเข้าฝันเจ้ามือ
ครับผม
เพิ่นฮู้จักกันบ่กับเจ้ามือ
พูดจังกันครับ คนในบ้าน
อ๋อฮู้จักกันคนในบ้าน
ครับผม
ที่นี่เพิ่นไปบอกว่าจังไดก็ในความฝัน
ให้ไปบอกว่าให้เจ้ามือเนี่ยไปบอกให้แม่
อ๋อ
ให้ไปใส่หนี้ธ.ก.ส.ให้แน่แต่ว่าเงินในบัญชีเราบอกว่ามีอยู่550
มีอยู่550
ครับผม
บัดนี้ผู้อั่นเจ้ามือนี่เพิ่นเลยไปเว้าให้พี่น้องฟัง
ไปบอกให้ผู้เฒ่าฟังให้พี่น้องผมอยู่บ้านฟัง
โอ้
กำลังตุ่มกันอยู่กำลังสู้เรื่องเลขกันนี่แหละ
ก็พากันซื้อ50 บัดนี้
ก็เลยพาซื้อกัน50ครับ
พา
ถือเบิดบ้าน
ซื้อเบิดบ้าน
กันยองเจ้ามือได้ติ
ยองเจ้ามือเลย
ยองเจ้ามือยังคักเลย
ก็ ไปบอกเขาเองเด้
เอ
ไป้บ้านหลังไหนก็ไปบอกเขาว่าไปกองมาบอก
ย
เอา
เลข50ว่าซั่นว่าพากันซื้อเบิดทุกคนผู้บ่เคยซื้อก็ซื้อ
พ่อใหญ่กอง
ครับ
ซื้อร้านนี่เนาะ
ครับผมซื้อเราเลย
ปกติแล้วตอนเรายังมีชีวิตอยู่นี่เราเป็นคนมักเสี่ยงโชคบ่
มักอยู่ครับ
มักอยู่ติ
แม่นพุ่น
ทั้งเลขทั้งหวยนี่มักอยู่เนาะ
มัก ครับผมมักซื้อเลขมักหยังอยู่
แสดงว่าเราสิให้โชคทางนี้อยู่เด้อ
แม่นครับ
บัดนี้ให้ขอถาม เพื่อเป็นแนวทางเนาะในงวดต่อไปเพราะว่า เรามักทางนี้แล้วเราก็ไปเข้าฝันนี่ก็
ครับ ครับ
ถูกเลย
ครับ
อันนี้หัวโล้นๆนี่บวชมาใหม่ๆอยู่นี่งานศพหัวแต่แล้วเนาะ
แม่นบวช <laughs> แล้วไม่ครับ ครับผม
อ๋อเราเสียไว้บ่ทันโดนเด้
อ่ะ เสียบ่ทันโดน
บางเผามันพฤหัสมันนะครับ
เอา
อ๋อ บางอาทิตย์ที่แล้ว
เลขฝาโลงเรามีบ่
เลขฝาโลงมีครับ
โอ้เอาเขียนให้แน่ครับเขียน
ครับผม
เลขฝาลง
เอาเขียนเลยครับ
จะเขียนตัวไหนนะครับเขียนตัวใหญ่ๆ
ครับ
เขียนตัว
เลยครับ
เป็นตัวยังไงเลยวะ
ใหญ่ๆเลย
ครับเลขฝาลง
แม่นครับ
เลขฝาลง
ฝาโลงเขียนตัวหนังสือให้นำเนี่ยเพิ่นสิบ่ฮู้ว่าเลขหยังฝาโลงเนาะ
ครับผม
เลขฝาลง
เอา ฝาโลง
ของพญากอง
พ่อใหญ่กอง
เลขฝาลง ครับ
อ่ะ ฝาโลง
ครับผม
อัน เราเสียตอนอายุเท่าไหร่บุเนี่ยครับ
อายุเรานั่น เพิ่นสิได้ไป64ครับ
64
ครับ
64โอ้เอาอายุนำเขียนอายุให้นำเนี่ย
อายุแล้วเนาะ
64นะครับ
64อันนี้อายุแล้วครับ
อายุครับ
ครับอายุ เรา 64
อายุ 64
ครับ
เราเสียวันที่เท่าไหร่
เสียวันที่25
25เขียนให้นำเนี่ยเพราะว่าถ้าได้เกี่ยวของแล้วนี่อาจจะตัวเลขหมู่นี้อาจจะเป็นตัวเลขงวดต่อไปก็ได้นะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ เสียวันที่25เนาะ
ครับผม
นี่ตัว
มีเลขหยังอีกบ่นี่
พศเกิด
พศเกิดพ
พศเรา
พศเกิดเรา2501
ศเกิดเด้เนาะ 2501
พศเกิดแล้ว
พศเกิดครับ
2501พศเกิดเนาะ
ครับผม ผมว่าตั้งใจซื้อ0110มันตรงกับเลขทะเบียนบ้านผม
งวดเนี่ย
งวดว่านะครับ
อ๋อ
โอ้
แต่มันบอก50
โอ้นี่เดี๋ยวมันก็มี50อยู่นี่เนาะตาเฮาตัดเล่น
นี่50ที่ผมไม่ได้ตัดผมซื้อ501 3 ตัวตรง
ซื้อหาซื้อลงสามตัวตรงเลย
แล้วก็มาตัด 0110
มีเลขหยังเกี่ยวของกับเราอีกบ่เนาะนี่เนาะ
เอาแสดงว่า
บ้านเลขที่เด้
อันตัวนี้
วันที่10ครับ
บ้านเลขที่ก็ 10เอา
ครับ
บ้านเลขที่10ยังเอาเหรียญได้อยู่เนาะ
แม่น
งวดต่อไปผมเอาตัวนี้แหละ
ยัง เอาตัวไหนครับ10บ่
1001
เอา1001
1001
ก็
แต่ว่าเลขฝาโลงอย่าลืมเด้อเพราะว่าบ่ทันได้ออกเด้
ปีพศเกิดแล้วเนี่ย
แม่นครับ
ตรงกับมือเราเสียเด้
แม่นครับ 25
แม่น 25คือกัน
เราเสีย 25 50นี่ออกไปแล้ว
ครับ ครับ
เหลืออยู่01กับ10พันออก
ครับ
แม่น
อายุเรานี่
ครับ
64
64ยังพันออก แล้วก็ เลขฝาหลง
เลขฝาโลงก็บ่ทันได้ออก
ครับ
630บ่ทันได้ออก
ครับ
ก็ลองเอาไปรุ่นได้เนาะ
แม่น
ครับ
เอาชูไอ้ยกโชว์จักหน่อยนะครับโชว์จักหน่อยนะ
นี่
โอ้เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยมันตัวหนังสือสีแดงนี่แหละพี่น้องเพิ่นบ่เห็นแหม
ชัดอยู่ดอกชัดอยู่ชัดอยู่เอาซูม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 
มันบ่ค่อยชัดเดี๋ยว เอาไอ้ ปากกาน้ำเงินไอ้เขียนให้ผมไหมนะครับเขียนทับให้แน่เอา
ชัดอยู่นี่
พี่น้อง
เอาเขียนไหมก็ได้เอา
เขียนทับครับเราเขียนทับ
ย่านว่าบ่ชัดเนาะ
เนาะ
ครับมันบ่ชัดเด้
เพราะว่า
นั่นน่ะ
พ่อใหญ่กองนี่เราเป็นคนมักเสี่ยงโชคทางนี้อยู่เราอาจจะ
นั่นล่ะ บ่มักจังได๋ถ้าเราบ่มักเราบ่ไปบอกเด้
ให้ เนาะ ไปบอกเจ้ามือซ้ำ
บอกเจ้ามือน่ะ ลูกชาวบ้านน่ะก็นำเอาซ่านตัว
<laughs>
บ่ถึงแต่หลักจวน
เอาครับ อันนี้เป็นแนวทางครับ
ก็ถึงแต่ละจวน
ครับ
ก็ถึงแต่ละส่วนงวดวัน
บ่ถึงแต่หลักจวน
เขียนไม่เราเด้อครับเด้อ
อืม
630นี่คือเลขฝาโลงเนาะ
ครับ
อืม
64นี่เลขอายุพ่อใหญ่กอง
ครับ
มือเราตายนี่มือเสียนี่วันที่25เดือนหยังเนาะเดือนนี้ตัวเนาะ
25 เดือนวันครับ
เดือน
เดี๋ยวมาหันละ
เดือนกันยาครับ
กันยาเนาะ เสียวันที่25กันยาแล้วก็พ.ศ.เกิด
ครับ
2501ซึ่ง บ้านเลขที่นี่
10
10
ครับ
10งวดบางหัน
เอา
เราไอ้ลูกชายเราเล่นตัวนี้แม่นบ่ลงทุนตัวนี้
ครับ 0110
501แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
งวดบางหัน
501งวดบางหัน
ครับงวดวัน
แต่มันออกตัวนี้
มันออก 50ออก
ออก
ครับ
50ล่าง
50มาที่นี่เจ้าที่ ลงทุนตัวนี้บ่1001นี่บ่
แม่นครับ
สิเอาตัวเก่า
ตัวนี้จะเอาตัวเก่าครับ
เอา 1001เพราะว่าตรงกับบ้านเลขที่พร้อม
แม่นครับ ครับผมว่าผมตามตัวนี้
เอาแต่ว่าท่านผู้ชมนะครับเด้อ
เพราะว่ามันบอก
FC นะครับอย่าลืมเลขฝาโลงนะครับ
แม่น
630แล้วก็เลขอายุของพ่อใหญ่กองเนาะ
อายุเรา ครับ
64แล้วก็มื้อเราเสียชีวิตคือวันที่25 นี่ตัวเลขมีแค่นี้เนาะ
25 ก็ตรงกันเนาะ นี่ตรงกันนี่
ครับ
กับพ.ศ.เกิดเราวันที่25ก็มาเสียเรานี่
ก็ คือจังคลิปก่อนที่เขาเคยไปถ่ายคลิปพ่อใหญ่ศรีเนี่ยคลิปเกี่ยวกับเลขฝาโลงเนี่ย
อืม ครับ
ถือติดต่อกัน 3-4 งวด
อืม
จักน้อยก็ออกฝาโลงจักน้อยก็ออกอายุจักน้อยก็ออกมือตายแล้ว
ออกวนอยู่นั่นแหละ
ออกวนอยู่นั่น3 งวดติดต่อกัน
ว่าหันออกบนรางเลยนะครับ ว่าหันออกบนรางเลยเรื่องของเราอะ
ฮะ มันบ่
เลขหางประทัด
เลข
469
469
ครับผม
อืม
69ก็ถึกแล้วเนาะ
69 ออกบนว่าหัน
หก ออกบนเดียว
เลขหางประทัด
แต่บ่ค่อยมีคน
คนถึงหน่อย
ถึกน้อย
แต่50นี่เบิดบ้านเลย
ส่วนมากถึก50
ถือคักเลยบ่50เนี่ย
ครับผม พอที่บ้านผมมัน69มันอั้น
เอา
50จะมือใจเหรอนั่นล่ะ
จ่ายเบิดแล้วครับ
ที่
แต่มื้อชัวร์อยู่จ่ายเบิดแล้ว
<laughs> ว่าแต่บ่มีเงินจ่าย <laughs> โอ้
ว่านึกว่าเพิ่นจ่ายมาให้แล้ว ถือหลายเนาะเบิดบ้านเนาะแล้วมึงซะแล้วสิน้ำใจเบิดบ้านติ
เอา ขอตัวเลขอีกเทื่อนึงครับ
ปิดท้ายเนาะ
ขอตัวเลขเทื่อนึงปิดท้ายนะครับก่อนที่ ลำลากันไปนะครับ สรุปก็คือฝาโลงนะครับ630พี่น้องก็ไปตัดลิ้นดูน้ำเด้อ
แนวทางเด้อ
อายุ 64มือตายวันที่25พ.ศ.
ครับ
เกิด2501
เนี่ย
บ้านเลขที่10
บ้านเลขที่10ร้อนๆ
10 ทั้งลูกชายนี่เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นอี
10 ร้อนๆ
ทุ่ม
จุ่ม
ตาม
10
10 001
1001
1001อัดเต็มที่เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่ให้แนวทางเนาะเอาสุดท้ายฝาก ร้านจักหน่อยหนึงเพื่อลูกค้า FC เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นอยากมาอุดหนุนเนาะก็มาอุดหนุนได้อยู่ที่ร้าน ลุงกองลาบก้อยแต่ว่าตอนนี้ลุงกองบ่อยู่แล้ว
ลาบก้อย ครับ
ลูกชายเป็นผู้เฮ็ดกิจการแทนเนาะฝากที่อยู่นะครับอยู่
ครับผม
อีกเทื่อนึงครับ
ลุงกองลาบก้อยครับ ตั้งอยู่ อำเภอบ้านไม้ชัยพจน์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ตรงข้ามหาง่ายครับ ตรงข้ามกับป้อมตำรวจกับการไฟฟ้าครับ มีต้นคูณอยู่หน้าบ้านครับ
อืม ผ่
จำง่าย
จำง่ายครับ
านมาก็เห็นป้ายรถอะ
เอามาเห็นไปแล้วครับลุงกองลาบก้อยครับ
จำง่าย
ร้านลุงกองลาบก้อย
ครับ ถ้ามาจากทางประทายก็เลยไฟแดงมาก็อยู่ซ้ายมือครับ
อยู่ถนนใหญ่เลยเนาะติดถนนใหญ่ติดถนนดำ
ครับติดถนนดำเลยครับ ครับผม
หาง่ายครับ
ทางไปพุทธสงฆ์เหรอครับ
จุดสังเกตง่ายๆก็คือหน้าป้อมตำรวจ
แม่น
ตรงข้ามป้อมตำรวจครับ
ไฟฟ้า
แม่นครับไฟฟ้า
ตรงกันเป๊ะเลย
ครับผม
ครับก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยครับเด้อถ้าได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนน้องนะครับก็ แซ่บครับมื้อนี้มากินข้าวพอดีก็เลยได้เรื่องราวตัวนี้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเนาะจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อครับเด้อตัวเลข เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับก็ขอบคุณน้องอีกเทื่อนึงครับผม